น้องคะ น้องเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
หนูไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะพี่
ทำไมล่ะคะ
ก็หน้าหนูเป็นแบบนี้ค่ะ
คุณพระ นี่น้องไปออกรบมาหรือเปล่าคะเนี่ยทำไมหน้าน้องถึงได้เยินขนาดเนี้ย
หนูไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะ พี่ทำยังไงดีคะ
ไม่ต้องห่วงจ้ะ น้องอ่ะปรึกษาถูกคนละ เห็นแบบนี้นะ พี่อ่ะเป็นถึงระดับเจ้าของแบรนด์เชียวนะ
คะ
นี่สินค้าตัวนี้เลยจ้า ช่วยน้องได้แน่นอน
มันคืออะไรเหรอคะ
Angel Wing Wing จ้ะ
Angel Wing Wing
ใช่ แค่น้องอ่ะใช้ Angel Wing Wing ของพี่นะ แค่ปาดปุ๊บภายในครั้งเดียว หน้าของน้องอ่ะก็จะสวยใสแบบไม่เคยเป็นสิวฝ้ากระมาก่อนเลยละค่ะ อยากจะบอกว่าสินค้าตัวนี้ของพี่อ่ะขายดีมาก ใครใช้ก็สวยแบบนางฟ้าแบบเทวดาเลยละจ้ะ
มันจะเชื่อถือได้จริง ๆ ใช่ไหมคะ
โอ้ยคุณน้อง เชื่อถือได้สิคะ ดูหน้าพี่ด้วยสวยใสขนาดเนี้ย ที่สวยได้ขนาดนี้นะ ก็เพราะว่าครีมตัวนี้ของพี่เลย
โห ราคาเท่าไหร่คะ
พี่ให้แบบกันเองเลยแบบพิเศษสุดๆสำหรับคุณน้องนะ พี่เอาแค่หนึ่งแบงค์แดงเท่านั้น ราคาแบบเนี้ยหาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะ จะเอาไหมล่ะคะ
สนค่ะสน
อืมเงินมาของก็ไปจ้ะ
นี่ค่ะ
อืมขอบคุณที่อุดหนุนพี่นะคะคุณน้อง พอดีพี่อะมีธุระต้องไปต่อให้คุณน้องสวยวันสวยคืนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ มันจะดีจริงๆเหรอวะ พี่เขาพูดมาซะขนาดนี้ ไหนลองสิ
แค่น้องอ่ะใช้ Angel มีของพี่นะ แค่ปาดปุ๊บภายในครั้งเดียว หน้าของน้องอ่ะก็จะสวยใสแบบไม่เคยเป็นสิวฝ้ากระมาก่อนเลยละค่ะ อยากจะบอกว่าสินค้าตัวนี้ของพี่อ่ะขายดีมาก เพราะครีมของพี่นะใครใช้ก็สวยแบบนางฟ้า
ปีฟ้าดูนู่นดิ
ที่ไปทำอะไรมาวะ ทำไมดูสวยขึ้นจัง
ไปทักนางกันปะ
เออไปดิ เฮ้ยนายขอนั่งด้วยคนได้ปะ
ได้ได้นั่งเลย
เฮ้ยนายไปทำอะไรมา ช่วงนี้ดูสวยขึ้นนะ
นั่นสิ แอบไปฉีดโบท็อกซ์มาปะเนี่ย แต่ฉีดครั้งเดียวไม่น่าจะเนียนเวอร์ขนาดนี้ปะ
เปล่าเลยพวกแก ฉันมีครีมนางฟ้าช่วยหน้าของฉันไว้ได้น่ะ
เฮ้ยมันเป็นอะไรของมันวะ
ไหนบอกครีมนางฟ้า นางฟ้าแบบไหนไหนบอกครีมนางฟ้า นางฟ้าแบบไหนไหนบอกครีมนางฟ้า นางฟ้าแบบไหน
อีนี่ อีนี่หน้าอย่างกับปวก อีนี่หน้าอย่างกับปวก อีนี่หน้าอย่างกับปวกวาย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 อีนี่หน้าอย่างกับปวก